สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะที่เพิร์ธนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7:30นะคะ วันนี้นะคะ น้ำได้ทำงานวันแรกนะคะ เริ่ม 9 โมง ก็ วันนี้ก็คือ ทำงานอยู่ที่บริษัทหนึ่งนะคะ เป็นบริษัทยา วันนี้ได้งานวันแรกก็คือเริ่มทำวันแรกนะคะ หลังจากมีขบวนการขั้นตอนหลายอย่างมาก ตรวจสุขภาพนู่นนี่นั่น คือกว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ ก็วันนี้ค่ะ 9 โมงเช้า ตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่า มันไม่ใช่งานที่เราเคยสัมผัสแล้วก็ทำนะคะ แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุด เพราะว่า เราก็มีพี่เขาฝากให้นะคะ คือตอนนี้ก็เราก็มาดื่มกาแฟก่อนเลยนะคะ กาแฟก่อนตอนเช้าๆ 1 แก้ว ก็คือใช่ค่ะ เป็นงานที่พี่เขาฝากให้นะคะ เราก็เลยต้อง คือก็ทำให้ดีที่สุดอะค่ะ วันนี้ก็ แต่งตัวธรรมดามาก เพราะว่า เขาไม่ให้แต่งหน้า ใช่ ที่นี่จะค่อนข้างเข้มงวดนิดนึงกับ การที่ทำงานเกี่ยวกับพวกอาหาร แล้วก็เกี่ยวกับเภสัชยาเนี่ยค่ะ จะไม่มีการใส่จิวเวลรี่ แหวนเวิร์นต่างหู เมคอัพก็ไม่ให้นะคะ ปกติน้ำเคยทำงานอยู่เป็น catering อยู่สายการบินนะคะ แพ็คอาหารเนี่ย ก็คือ ยังพอได้นะ เขียนคิ้วอะไร แต่ที่เนี้ยเขาไม่ให้เลย เขาไม่ให้เลย เขาก็ให้เรา ไม่แต่งเลยประมาณนี้ น้ำหอมเราก็ไม่ได้ใส่ เพราะว่าเขาก็บอกมาในรายละเอียดแล้วว่าเขาไม่ให้นะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจให้กับวันแรกในการทำงานของน้ำด้วยนะคะ ก็ผิดถูกยังไงหรือว่า เรื่องวิดีโออาจจะยังไม่ค่อยชำนาญแล้วก็ professional เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นมือใหม่นะคะ ยังไงก็ต้องฝากกดและฝากติดตาม Subscribe ในช่องอีน้ำด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่น้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ก็อยากจะบอกว่าอีน้ำไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นช่องที่แบบว่าหยาบคายนะคะ แต่ว่าอยากให้เป็นอะไรที่คน นึกถึงแล้วก็เรียกง่ายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ